เฮ้ยนี่ครั้งแรกของรายการเลยนะที่มาถ่ายปิ้งย่างร้านนี่แบบโคตรญี่ปุ่นสวัสดีคุณผู้ชม iTAN TV อี พี นี้เอาใจวัยรุ่นกันบ้างหลังจากเราไปร้านเก่าแก่ร้านในตำนานร้านแรกของเมืองไทยนี่นั่นโน่นร้านนี้เรียกว่าน้องใหม่ในวงการปิ้งย่างสร้างชื่อมาได้แบบไม่กี่ปีแต่ว่าที่พิเศษคือมันเป็นยากินิกุแบบญี่ปุ่นแท้ๆที่อยู่ราชพฤกษ์ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนราชพฤกษ์เรียกได้ว่ารัศมีห้ากิโลสิบกิโลนี้ปิ้งย่างแบบแนวยากินิกุญี่ปุ่นแท้ๆแทบจะไม่มีเลยและร้านนี้มีชื่อว่า A5 Legacy Beef หรือ Apollo Number five Legacy Beef ทำไมชื่อมันต้องแบบอลังการประหลาดขนาดนี้เดี๋ยวเราตามไปคุยกับที่มาของชื่อกันสวัสดีกั้ง
สวัสดีค่ะ
จริงๆแล้วเรากับกั้งรู้จักกันอยู่แล้วเพราะว่าช่วงโควิดเราเคยทำโปรเจกต์ด้วยกันช่วยเหลือร้านอาหารที่ประสบปัญหาซึ่ง A5 Legacy Beef ก็เป็นหนึ่งในร้านที่ประสบปัญหาเหมือนกัน
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินมาทางนี้ก่อนอื่นเรามาถามที่มาก่อนเลยดีกว่าทำไมต้อง Apollo Number five หรือทำไมต้อง A5 Legacy Beef
เอาจริงก็คือบ้านเลขที่เนี้ยเป็นบ้านเลขที่สิบสามแล้วหมอดูอ่ะบอกว่าต้องมีเลขที่ห้าในชื่อแล้วพอดีเราอ่ะขายเนื้อพอดีเราก็เลยตั้งชื่อว่า A5
อ๋อคือมาจากความมูก่อน
ใช
หมอ่ดูบอกว่าต้องเป็นเลขที่ห้าแต่บ้าน่บ้านเลขที่สิบสาม
ใช ใช
ซึ่งเป็น่เลขไม่มงคล
ใช
เราก็เลยอ่ะงั้นจะเอาห้าแล้วเราขายเนื้อซึ่งไอ้ญี่ปุ่นเนี่ยเขามี
่ ใช่
grading เนื้อเป็นแบบ marbling score
อ่าฮะ
มี A5 เอสี่
สี่เอ สาม
เอ สาม อะไรก็ว่าไปซึ่ง A5 เป็นเกรดแบบ
สูงสุดแล้ว
สูงสุดอ๋อก็เลยเอาชื่อ marbling score ของเนื้อญี่ปุ่นมาเป็นชื่อร้าน
ของเหนือ ใช่
แล้ว Apollo มาจากไหน
อพอลโลก็เพราะว่าคือหมอดูอ่ะบอกว่าให้พนักงานในร้านอ่ะใส่ชุดสีส้มไม่ก็ให้ร้านอ่ะเป็นสีส้มให้หมดเลยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราเกิดวันจันทร์เราไม่ถูกกับสีส้มเราขอสีเหลืองละกัน
มันมาจากดวงหมดเลยหมอดูบอ่กว่าต้องขอสีส้ม
ใช ใช่
เราเกิดวันจันทร์เลยขอสีเหลือง
ขอสีเหลืองแล้วเราก็เลยนึกถึงสีเหลืองก็ดวงจันทร์ละกันเป็นยานอวกาศขึ้นไปบนดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันจะมีมาสคอตเป็นมนุษย์อวกาศด้วย
อพอลโลคือชื่อของยานอวกาศ
ใช่มันจะมีเนี่ย มันจะมีตอนเนี้ยค่ะ ชื่อจอร์จเป็นมนุษย์อวกาศ นางจะขี่วัวขึ้นไปบนดวงจันทร์
อ๋อนี่คือเป็นสัญลักษณ์ของร้าน
เป็นมาสคอตใช่
จอร์จจอร์จเป็นนักบินอวกาศ
จอร์จ ใช
ที่ขี่ยานอวกาศอพอลโล
่
number five ขึ้นไปบนดวงจันทร์
ใช่ คือตอนแรกอะนางอะอยู่บนดวงจันทร์แล้วนางได้กินเนื้อย่างนางก็เลยลงมาแล้วนางก็ขี่วัวขึ้นไปบอกเพื่อนว่าเนี่ยมีเนื้อย่างที่ราชพฤกษ์อะอร่อยมากเลยชื่อเอไฟประมาณนั้นแหละ
คือจอร์จอยู่บนดวงจันทร์จอร์จได้กินเนื้อย่างของร้าน A5 Legacy Beef ก็เลยลงมาจากดวงจันทร์
ใช่
ขี่อพอลโล number five มาเอ้ยรายการมันเซ็นเซอร์คำว่าเย็ดเข้ไหม นี่คือ story ที่มาของ A5 Legacy Beef
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วร้านเราขายอะไรทำไมเราถึงมาอยู่แบบราชพฤกษ์แล้วมายากินิกุญี่ปุ่นแท้อยู่นี่
ร้านขายปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงตั้งใจมาอยู่ที่นี่
เพราะว่าพื้นเพเป็นคนแถวนี้อยู่แล้ว แล้วก็เมื่อก่อนเนี้ยร้าน
ถึงว่าพูดเนอร์
ใช่ <laughs> พื้นเพเป็นคนแถวนี้ แล้วก็คือเหมือนเราอะทำเพจรีวิวด้วย แอบขายของ
อ่ะกั้งมีกี่เพจ
ตั้งมีทั้งหมดประมาณ สิบหก เพจ
สิบหก เพจรีวิวหรือถ้าพูดเร็วๆได้ภายในสิบห้าวินาทีให้พูดครบทุกเพจอ้าวเริ่มหนึ่ง
แถวราชพฤกษ์แถวสีลมสาทรแถวทองหล่อก็ไม่แถวพันไม่ได้
มันเป็นเพจรีวิวแบบสมมติคนอยู่แถวราชพฤกษ์ก็พิมพ์ไปเลยนะแถวราชพฤกษ์ก็จะเป็นรีวิวอาหารแถวราชพฤกษ์อย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็มีแถวสีลมแถวสาทร
ใช่แถวทองหล่อก็จะเป็นหย่อมหย่อมย่านย่าน
แถวทองหล่อเป็นย่านย่าน
ประมาณนี้
แถวเอกมัยมีเพจมาร์กเปล่า
มีค่ะ แต่ยังไม่มีเพจมาร์กเดี๋ยวไปถ่ายสลับกัน
ไม่ต้องขึ้น ทำแบบนี้
<laughs>
เดี๋ยวเจอกันในครัวเลยดีกว่า
โอเค
แล้วนี่เราก็นั่งกันอยู่ในร้านปิ้งย่างเฮ้ยนี่ครั้งแรกของรายการเลยนะที่มาถ่ายปิ้งย่างแล้วบรรยากาศก็แบบไม่ได้เป็นปิ้งย่างแบบอยู่ใจกลางเมืองนี่แบบอยู่โอ้โหนี่กรุงเทพปะเนี่ย
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพนี่เราอยู่กันแบบราชพฤกษ์อ่ะโอ้โหโคตรชิลร้านนี่แบบโคตรญี่ปุ่นเชิญครับเชิญครับเสิร์ฟได้เลยครับ
อันนี้เป็นสันคอไทยวากิวนะคะ
อันนี้คือสันคอไทยวากิว
ใช่
เดี๋ยวจะยกให้ดูทีละจาน ลายเนื้อแบบสวยมากนี่คือเนื้อไทยนะ
อันนี้ใบพายค่ะ
อันนี้ก็เป็นใบพายนี่เป็นเนื้อไทยเหมือนกัน
เนื้อไทยเหมือนกันค่ะ
มาก้างมามา
อันนี้ซี่โครงไม่ติดกระดูกค่ะ
อันนี้คือเนื้อซี่โครงติดกระดูก
ไม่ติดกระดูก
อ๋อไม่ติดกระดูก
ใช่ แล้วก็อันนี้ A5 ค่ะ คาโกชิมะ
อันนี้คือชื่อร้านเลย
ใช่ค่ะ
A5 A5 เนื้อญี่ปุ่น
อันนี้เป็นลิ้นวัวซูวีนะคะพี่แทนใช่ อันนี้ขายดีมาก
อันนี้คือจิ้มกับไข่ดอง
ใช่ค่ะ
เฮ้ยน้ำจิ้มเขามีแบบสองแบบเลยนะมีแบบคนไทยชอบกินเผ็ดกับแบบญี่ปุ่นนะ
แล้วก็อันนี้เป็นยูเกะซาซิมิค่ะ
ยูเกะก็คือแบบเนื้อดิบ
ใช่ยำเนื้อดิบแบบญี่ปุ่นเลย
ยำเนื้อดิบโห เฮ้ยนี่ดูดีอยู่นะ
นอกจากเนื้อจะมีพวกสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะคะ จะมีเมนูหมูด้วย แต่ว่าอันนี้เป็นมันปู
อ๋อ
อันนี้เป็นโฮตาเตะ อันนี้เป็นไข่กุ้ง
ข้างในเป็นมันปู
ใช่ แล้วก็ top ด้วยโฮตาเตะ อันนี้จะ top ด้วยไข่ อันนี้หอยนางรม
อันนี้ มี oyster ด้วย oyster นี่นำเข้าใช่ป่ะ
oyster นำเข้าจากญี่ปุ่นค่ะ เป็นญี่ปุ่นทางตอนเหนือ แล้วก็ต่อไปเป็นอาหารจานเดี่ยวที่ขายดีที่สุดในร้านข้าวผัดมันเนื้อ
ข้าวผัดมันเนื้ออันนี้จริงๆนอกจากเคยกินแล้วอ่ะเคยเขียนรีวิวไว้ด้วยว่าข้าวผัดมันเนื้อที่นี่อร่อยที่สุด
ในกรุงเทพ
ในกรุงเทพอ่ะ
อันนี้
แต่ไม่รู้ไม่รู้มือตกว่านะไม่ได้กินนานละ
อพอลโลสไปซี่ค่ะ
อันนี้ Apollo Spicy ก็คือคล้ายๆกะเพราแต่ไม่ใส่ใบกะเพรา
ใช่ อันนี้จะเป็นเนื้อผัดพริกเสฉวนจะได้กลิ่นหม่าล่านิดนึง
อ๋อคือเนื้อผัดพริกเสฉวนก้างบอกจะมีกลิ่นหมาล่านิดนึงแล้วนี่คืออาหาร A5 Legacy Beef ที่เราสั่งมากินวันนี้นะเดี๋ยวเราเริ่มปิ้งย่างกันก่อนเพราะว่าเราบอกแล้วว่าเราไม่เคยมากินปิ้งย่างด้วยกันกับคนดูในช่องใหม่นี้เราจะเริ่มจากเนื้อที่หน้าตาที่เราคิดว่าดีที่สุดมาก่อน นี่นี่นี่พลาดเลยนะ โอ้โห เราเริ่มปิ้งย่างกันแล้วชิ้นแรก โห ดูดีอยู่นะ
พี่แทนจะบอกว่าจริงๆอย่าเพิ่งใส่ก็ได้ค่ะ ให้ชิมก่อน ให้ชิมแบบเพียวๆทั้งสองตัวก่อน เพราะมันกินกับเนื้อแล้วอร่อยมาก ไม่จำเป็นต้องใส่
เขาบอกว่ายังไม่ชิมอย่าเพิ่งใส่พริก
เออ
อยากให้ชิมก่อนเพราะบอกมันกินกับเนื้อสองตัวแล้วเขาพูดว่าอร่อยมาก เดี๋ยวจะคอยดูเขาบอกให้จิ้มก่อนเลย อืมเป็นน้ำจิ้มเนื้อย่างยากินิกุที่เหมือนชาบูมากเขามีความเปรี้ยวแบบนิดนึงใช่ไหมระหว่างนี้เราจะเอาปูขึ้นไปรอก่อนเลยเราปูมารอบนเตาซึ่งเดี๋ยวมันก็จะสุกพอดีคราวนี้ลองเนื้อใบพายบ้างอ่ะ เดี๋ยวจะหมุนให้ดูนะว่าปูอ่ะมันเดือดปุดปุดปุดเลยส่วนเนื้อก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ แล้วก็เราจะมาลอง น้ำจิ้มตัวต่อไปตัวนี้ อืมอันเมื่อกี้มีความเป็นน้ำจิ้มชาบูแบบญี่ปุ่นอันนี้มีความเป็นน้ำจิ้มแบบหมูกระทะแบบไทยตกลงไม่มีน้ำจิ้มเนื้อย่างเหรอ
แนะนำให้ผสมกันค่ะพี่แทน อร่อยมาก
<laughs> ข้าวอพอลโลเนี่ยมันเป็นยังไงมันคือเนี่ยเห็นไหมหมาล่าเห็นป่ะแล้วก็มีไข่ดองเพราะฉะนั้นวิธีการกินนะเราจะทำลายไข่มัน นี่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 อพอลโลนะ หืม เผ็ดอยู่เฮ้ยเกือบลืมเราเคยเคลมไว้ว่าจริงหรือไม่ที่ข้าวผัดมันเนื้อที่ A5 Legacy Beef ร้อยที่หนึ่งกรุงเทพนี่เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูคลุกให้ดู แล้วก็มีพริกนี่นี่นี่ มันมีพริกแล้วก็มีมันเนื้อเห็นไหมนี่คือมันของเนื้อเพราะฉะนั้นวิธีกินก็คือเราต้องกินอย่างนี้อ่านี่นี่ นี่นะ อืมอันนี้อร่อยจริงแต่ยังอร่อยที่สุดในกรุงเทพจริงๆอ่ะ คราวนี้เราจะลงเนื้อพร้อมกันสองตัวนะ อันนี้นะ เฮ้ย ลืมกินลิ้นเดี๋ยวเราจะลองกินลิ้นที่เขาเคลมว่าขายดีที่สุด ลิ้นซูวี แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้กรรมวิธีในการกิน อืม <laughs> ลุ้นลุ้น น้ำจิ้มกับไข่แดงคืออร่อยมากอ่ะ อ่ะคราวนี้เราลองอันนี้ไปละเราจะเราจะกินแบบน้ำน้ำจิ้มแบบเผ็ดบ้าง อืม อร่อยพริกก็อร่อยเลย คือมันเป็นร้านเนื้อย่างที่แบบได้น้ำจิ้มที่มีอารมณ์กินหมูกระทะมากเลยอ่ะ อืม ยูเกะ เนี่ยคือ ยูเกะ หอมน้ำมันงามากแล้วก็เนื้อแบบไม่ได้กับละลายแบบมี texture ให้พอได้เคี้ยวนิดนึงนะ อืม อร่อยมากสรุปเลยนะสาเหตุที่มาวันนี้เพราะว่าอยากให้รู้ว่าในย่านราชพฤกษ์เนี่ยก็มีร้านย่างแบบญี่ปุ่นแท้ๆที่มีเนื้อให้เลือกตั้งแต่เนื้อไทยวากิวแบบนี้นี่คือแบบ top top เลยแล้วมีเนื้อออสเตรเลียแล้วเดี๋ยวจะมี Japanese วากิวเข้ามาเพราะฉะนั้นใครที่อ่ะคิดว่าขับรถราชพฤกษ์ไม่ไกลขี้เกียจเข้าเมืองไปหาแบบปิ้งย่างยากินิกุญี่ปุ่น A5 Legacy Beef อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ iTAN TV ปิดท้ายด้วยเมนูนี้ที่เป็นชื่อของร้านเป็นที่มาของร้านนั่นก็คือ A5 Legacy Beef นี่ก็คือเนื้อตัวนี้ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ มิมิสนใจโฆษณาติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก ห้า สี่ สอง สี่ สอง